นางเงือก นางเงือกเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษนะครับที่จะพบเห็นหรือกล่าวถึงในนิทานปรัมปราหรือว่าวรรณกรรมวรรณคดีต่างๆทั้งประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับเราจะเห็นลักษณะนางเงือกก็คือจะมีด้านบนนะครับเป็นคนแล้วก็มีส่วนหางหรือส่วนด้านล่างนะครับเป็นปลานั่นเอง นางเงือกนะของไทยก็จะมีการ วาดในส่วนบนนะครับจะเป็นส่วนของตัวนางหรือตัวพระนะครับแต่เรามักจะเห็นเป็นตัวนางเพราะว่าตัวละครในวรรณคดีไทยก็จะเป็นนางเงือกซะมากกว่านะเพราะว่าก็จะมีตัวละครที่ เราเห็นและรู้จักกันบ่อยๆก็อย่างเช่นนางสุวรรณมัจฉาในรามเกียรติ์นะครับแล้วก็ในวรรณกรรมของสุนทรภู่ที่เป็นวรรณคดีก็จะเรื่องพระอภัยมณีนะครับที่เราจะคุ้นกันก็คือแม่เงือกของสุดสาครนั่นเอง ลักษณะส่วนบนของตัวนางนะครับก็จะเป็นการ ใส่เครื่องทรงเหมือน ตัวนางปกตินะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะใส่เป็นหางปลานั่นเองแต่ในงานชิ้นนี้นะครับผมก็จะนำส่วนลายกระหนกนะมาปรับประยุกต์ใช้นะครับกับครีบปลานะครับให้มีการพลิ้วไหวเหมือนกระหนกเปลวให้มีลักษณะเหมือนลายไทยมากขึ้นนำลวดลายไปปรับใช้ในส่วนของหางมากขึ้นนั่นเองก็จะทำให้นางเงือกที่เห็นนะครับมีครีบหางนะหรือว่ามีลวดลายที่ เคลื่อนไหวนะครับพลิ้วไหวเหมือนไฟที่เป็นแนวทางของการวาดลวดลายกระหนกเปลวนั่นเอง ก็จะทำให้นางเงือกของเรานะครับที่สร้างขึ้นมานะจะมีลักษณะเส้นที่รู้สึกว่าพลิ้วไหวเพราะว่ามีแนวคิดที่ว่า นางเงือกกำลังว่ายน้ำอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงสีนะด้วย Procreate นะครับไล่เฉดสีลงไปนะแล้วเราก็ไล่แนวทางการใส่สีโดยอิงจากการใช้สีจากโบราณนั่นเองนะครับ เราก็จะได้นางเงือกแบบนี้นั่นเองนะ ในการออกแบบลวดลายนะครับก็จำเป็นนะที่เราจะต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับลวดลายไทยพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเรียนพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญนะแล้วใครกำลังมองหาคอร์สเรียนออนไลน์นะครับเกี่ยวกับลายไทยพื้นฐานผมก็มีคอร์สเรียนนะครับเป็นคอร์สที่สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่การใช้เส้นสอนให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับลวดลายต่างๆนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรและใช้งานอย่างไรเพราะถ้าเราเข้าใจนะครับเราก็จะสามารถประยุกต์และก็กล้าออกแบบลวดลายได้เพราะฉะนั้นเราจะออกแบบลวดลายไทยเป็นลายไทยประยุกต์ได้ก็จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะครับใครสนใจนะครับ มีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ